สวัสดีค่ะ จะมาสรุปประวัติศาสตร์สากลนะคะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือการแบ่งช่วงเวลาในการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตออกเป็นยุคสมัยต่างๆ แบ่งเป็น สอง ยุคคือ หนึ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และ สอง ยุคประวัติศาสตร์ โดยใช้ตัวอักษรเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่มนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษร อักษร ยุคนี้จึงต้องการตัดความจากหลักฐานทางโบราณคดี เช่น ข้อมือเครื่องใช้ที่มักทำจากหินและโลหะ แบ่งเป็นสองยุคคือ หนึ่ง ยุคหินและ สอง ยุคโลหะ ยุคประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่มีมนุษย์ เป็นยุคที่มนุษย์มีการใช้ตัวอักษรในการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ผ่านหนังสือศิลาจารึกเป็นต้น สามารถแบ่งแบบสากลได้เป็นสี่สมัยคือ สมัย หนึ่ง สมัยโบราณ สอง สมัยกลางหรือยุคมืด สาม สมัยใหม่ และ สี่ สมัยปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ